ปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศโรซ่า บะหมี่ญี่ปุ่นฮาจิบังราเมน ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมจากโกแฮ ฟิล์มกรองแสงเซเว่นเอ็น
เฮ้ฮัชชา
กลับสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะกับช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์ Contest ตอนนี้นะคะเราอยู่ในบรรยากาศของปีที่เจ็ดค่ะฤดูฝนนะคะรอบสี่ทีมค้นหาโรงเรียนสุดท้ายแล้วค่ะที่จะเข้าไปชิงแชมป์ประจำฤดูฝนกันค่ะ
Contest ครับผม
ถือว่ารอบนี้ก็เป็นรอบสำคัญนะคะ
ถือว่าเป็นรอบตัดเชือกเลยนะครับถ้า
ทำไมต้องตัดเชือกพี่
หมายถึงว่าถ้าเกิดเขาไม่สามารถผ่านเข้าไปชิงแชมป์ประจำฤดูได้
ครับผม
ค่ะ
เจอกันใหม่ปีหน้าเลย
บายบายเลย
ไม่มีโอกาสได้แก้ตัวแล้วแต่ถ้าเกิดสองโรงเรียนนี้นะครับโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งเข้าไปชิงแชมป์ประจำฤดูไม่แน่เราอาจจะไปเจอกันในรอบ
อ่า
Champ of the Champ ก็ได้อ่า
อ๋อใช่แล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะมีหนึ่งโรงเรียนค่ะที่เข้าไปนอนคอยกันแล้วนะคะถ้าบอกว่านอนคอยก็ไม่ได้อีกแล้ว
ครับ
ต้องตั้งหน้าตั้งตาดูเลยว่าสองโรงเรียนนี้ใครจะชนะไปเจอเขานะคะนั่นคือโรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์พดุงวิทยานะคะจากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ตื่นเต้นเลยแหละ ใช่ค่ะ อ่าและวันนี้นะคะสองโรงเรียนค่ะที่จะเข้าแข่งขันกันนะคะโรงเรียนแรกค่ะโรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคมนะคะจากจังหวัดชัยภูมิค่ะเข้ามาแล้วหนึ่งครั้งนะคะปีที่แล้วแล้วก็ดีที่สุดนะคะแปดทีมค่ะแต่รอบนี้เนี่ยทะลุทะลวงมาถึงรอบนี้เลย
คู่แข่งค่ะแนะนำกันสักหน่อยนะคะโรงเรียนบ้านไผ่ค่ะจากจังหวัดขอนแก่นนะคะมาสามครั้งและดีที่สุดก็
ค่ะ
แปดทีม
เข้ารอบสองเข้ารอบสองแปดทีม
ถ้าเขาเข้าไปแล้วได้เป็นแชมป์ประจำฤดูล่ะ
ถ้าเข้าไปได้แชมป์ประจำฤดูก็รับถ้วยประจำฤดูค่ะและทุนการศึกษาอีกหนึ่งแสนบาทค่ะ
นี่แหละนี่แหละ เมื่อเราได้แชมป์ประจำฤดูแต่ละฤดูแล้วเราก็มาต้องแข่งขันรอบไขว้จากหกโรงเรียนคัดให้เหลือสามจากสามเหลือหนึ่งใครได้เป็นหนึ่งจะได้เป็น champ of the champ ครับ
ค่ะและ Champ of the Champ นะคะจะได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพิพัฒน์นะคะพร้อมทุนการศึกษาให้อีก หนึ่งแสนบาทค่ะ
ได้ทุนการศึกษาแล้วได้ถ้วยไปแล้วแหมไปเที่ยวกันสักหน่อยนะคะเรามีตั๋วเครื่องบินไปกลับนะคะกรุงเทพฮ่องกงดิสนีย์แลนด์จำนวนสี่สิบที่นั่งนะคะจากยาแก้ไอน้ำดำตรางูค่ะ
ไป ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ เอาล่ะวันนี้ใครนะคะจะเป็นโรงเรียนสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบขึ้นอยู่กับคณะกรรมการทั้งสามท่านค่ะสวัสดีค
สวัสดีครับ
ค่ะ
่ะ
วันนี้โรงเรียนแรกนะครับห้วยต้อนพิทยาคมจากจังหวัดชัยภูมิครับส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลงจูบแล้วลา
โอ้
โอ้โห เพราะอีกแล้วโยมเอ้ย
ถ้าพร้อมแล้วนะคะไปพบกับโรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคมจากจังหวัดชัยภูมิกับบทเพลงจูบแล้วลาค่ะ
อ่อนซ้อนเดเดอายสายในเมืองผู้ลูปลอ สร้างมาตัวหลอกล่อดมดอมแล้วกะแซวหนี สนออาย ลมจูบลูบไหลข้าวรวงจนเม็ดข้าวร่วงทำเอาสวงเราเสียว นึกถึงวันฉันอยู่คนเดียวหนุ่มในเมืองมาเคียวแล้วขอจูบที พอจูบแล้วแล้วก็ลาบอกฉันเพียงว่า เขาจะมาปลายปี คอยนับวันนั้นจวบวันนี้ หนุ่มในเมืองเงียบชี ไม่มีแม่ เงา มองข้าวใบเรียวลมไล่จูบคราวเกลียวเสียวตรงแก้มซ้ายเรา เขาเอียงหน้า แอบแนบตรงแก้มเบาๆกระซิบน้ำเสียงกระเซา ว่ารักเรา เท่าฟ้า มองเจ้านกเขาคู่กัน พลอดรักกันลัน ไม่ห่างกันเลยนะ แฟนของเราสิไม่มาหา หลอกให้รอคอยท่า จูบแล้วลาไป เลย มองเจ้านกเขาคู่กัน พลอดรักกันลัน ไม่ห่างกันเลยนะ แฟนของเราสิไม่มาหา หลอกให้รอคอยท่า จูบแล้วลาไป เลย
โอ้ เชิญค่ะ
โอ้สวยจังเลยนักร้อง
โอ้ยชุดสวยมากวันนี้
นักร้องสวยมากวันนี้
ค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะ
นี่ไง
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงเพนซินเพนซินีพลประเสริฐนะคะ
ไหน
ชื่อเล่นชื่อน้องไข่มุกค่ะ อายุ สิบห้า ปี กำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ
ค่ะ เพลงจูบแล้วลาทำไมทางโรงเรียนแล้วไข่มุกเลือกเพลงนี้คะ
อ๋อ ก็หนูก็ชอบเพลงนี้นะคะ หนูก็เลยเป็นคนเลือกเพลงนี้มาค่ะ
อ๋อหนูเลือกเอง
ค่ะ หนูชอบค่ะ
ค่ะ แล้วเป็นรอบสำคัญอย่างเงี้ยกดดันไหมคะ
ก็ไม่กดดันนะคะ ก็ถือซะว่าเป็นรอบเอ่อที่เคยแข่งมาแล้ว ก็เราก็มาทำวันนี้ให้ดีที่สุดกันแล้วกันค่ะ
ก็นึกว่าเหมือนรอบก่อนๆ
รอบปกติ
ใช่ค่ะ
อ่ารอบปกติไป
ไปอ่าไม่ได้คิดว่ามันเป็นรอบต้องตัดเชือกอะไรอย่างงี้ไม่ใช่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก่อนเพลงเห็นมีคำเป็นเป็นคำผยาเหรอคะแบบนี้
อืม
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะใครเป็นคนแต่งคะ
ค่ะ ก็ท่านผอเหมือนเดิมค่ะ
คนเดิมนะคะ
อื
ใช่ค่ะ
โอ้
ม
พี่รถจำได้ไหม
มี มีดอกสโหนด้วยตอนหลังเหรอไอ้สโหนอะไรฮะตอนท้ายมีที่พยามีอะไรสโหนด้วย
เพลงก่อนเพลงก่อน หิวหรือเปล่าเราอะดอกสโหนอะไร
ไม่เมื่อกี้มีสโหนอะไรท้ายๆไหนลองพูดดิลูก
ให้ให้น้องลองพูดอีกทีตอนท้ายค่ะ
อ่า
อ่อนซอนเดเดอายสายในเมืองผู้ลูปลอสร้างมาตัวหลอกล่อดมดอมแล้วกะแซวหนีสนออาย
สนอสนออ้าย
ส
เอออย่างนี้
อ๋อ
นอ
นะอย่างนี้
หนีแล้วสนออ้ายอย่างนี้นะฟังเป็นดอกสโหนอะไรวะ
ใครว่าสโหน
ถ้าทางจะหิวน้ำพริก
หิวหรือเปล่าเออ
อ๋ออยากจิ้มดอกสโหนกินอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
อืมขอกำลังใจเลยค่ะ
ค่ะก็ขอกำลังใจนะคะ จากพี่น้องทางห้องส่งแล้วก็พี่น้องทางบ้านทุกคนนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับโรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคมด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม
อ่ะ ขอบคุณค่ะ ผ่านไปแล้วค่ะหนึ่งโรงเรียนนะคะนั่นคือโรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคมจากจังหวัดชัยภูมิค่ะเหลืออีกหนึ่งโรงเรียนค่ะนั่นคือบ้านไผ่จากจังหวัดขอนแก่นนะคะช่วงหน้าทราบแล้วค่ะว่าใครจะเป็นสองโรงเรียนสุดท้ายที่ไปชิงแชมป์ประจำฤดูฝนสักครู่เดียวกับชิงช้าสวรรค์ค่ะ
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล
น้องเมย์
มวลพิษภัยดูมา
ตั้งแต่ร้องเพลงพุ่มพวงมาวันนี้ร้องดีที่สุด
กมี
และโรงเรียนสุดท้ายที่ผ่านเข้าชิงแชมป์ฤดูฝนได้แก่ โรงเรียน